สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ กับคุณครูโบ คุณครูสุภาวดีสุเมธีศรีวงศ์จากโรงเรียนชุมชนไมตรีอุทิศนะคะ สำหรับคลิปที่แล้วคุณครูได้พานักเรียนไปชมอวกาศกันใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย นักเรียนพบเห็นอะไรในอวกาศกันบ้าง เราเจอดวงดาวต่างๆ มากมายเลยใช่ไหมคะ นักเรียนสงสัยไหมคะว่า ดวงดาวที่เราเจอในแต่ละดวงนั้น มีลักษณะเป็นอย่างไร ถ้านักเรียนสงสัยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงที่อยู่ใกล้ๆเรานี่เองค่ะ แต่ละดวงมีลักษณะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ
ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ ดาวเคราะห์คือดาวบริวารของดวงอาทิตย์ ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง และหมุนรอบตัวเองไปพร้อมๆกับการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะมีทั้งหมด 8 ดวง ซึ่งเรียงลำดับตามตำแหน่งที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ ไปไกลดวงอาทิตย์ ได้แก่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ดาวพุธ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ลำดับแรกในระบบสุริยะ มีขนาดเล็กมากที่สุดในระบบสุริยะ โดยมีขนาดใหญ่กว่าดวงจันทร์ของโลกเพียงเล็กน้อย มีสภาพพื้นผิวขรุขระคล้ายพื้นผิวดวงจันทร์ เนื่องจากการพุ่งชนของอุกกาบาตเพราะไม่มีชั้นบรรยากาศห่อหุ้ม ดาวพุธใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ 87.97 วัน หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ ใช้เวลา 58.65 วัน ไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวาร ดาวพุธอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มาก กลางวันจึงมีอุณหภูมิสูงถึง 430 องศาเซลเซียส แต่กลางคืนอุณหภูมิลดเหลือเพียงลบ180 องศาเซลเซียส ด้วยอุณหภูมิที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว จึงเรียกดาวพุธว่าเตาไฟแช่แข็ง ดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 2 มีวงโคจรอยู่ใกล้โลกมากที่สุด เมื่อมองจากโลกในตอนกลางคืน ดาวศุกร์จะเป็นวัตถุท้องฟ้าซึ่งสว่างรองลงมาจากดวงจันทร์ เราสามารถเห็นดาวศุกร์ได้ในตอนหัวค่ำทางทิศตะวันตก เรียกว่าดาวประจำเมือง หรือเห็นในตอนเช้ามืดทางทิศตะวันออก เรียกว่า ดาวประกายพรึกหรือดาวรุ่ง ดาวศุกร์โคจรรอบดวงอาทิตย์ช้ามาก และหมุนรอบตัวเองช้าเช่นกัน โดยโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบใช้เวลา 224.70 วัน และหมุนรอบตัวเองโดยใช้เวลา 243.02 วัน จัดเป็นดาวที่หมุนรอบตัวเองช้าที่สุดในระบบสุริยะ นอกจากนี้ ดาวศุกร์หมุนรอบตัวเองในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ซึ่งตรงกันข้ามกับดาวเคราะห์ดวงอื่น ทำให้ดวงอาทิตย์บนดาวศุกร์ขึ้นทางทิศตรงข้ามกับโลก คือ ขึ้นทางทิศตะวันตก และตกทางทิศตะวันออก ดาวศุกร์ไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวารเช่นเดียวกับดาวพุธ ดาวศุกร์มีมวล ขนาด ความหนาแน่น และแรงโน้มถ่วงใกล้เคียงกับโลก รวมทั้งมีโครงสร้างภายในที่คล้ายคลึงกันด้วย จึงได้ฉายาว่าฝาแฝดของโลก โลก โลกเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 3 มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่าดาวศุกร์เพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตร มีสภาพแวดล้อมที่ทำให้น้ำมีสภาพเป็นของเหลว และเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่อย่างหลากหลาย โลกหมุนรอบตัวเองใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมงหรือ 1 วัน และโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา 365.25 วัน หรือ 1 ปี มีแกนการหมุนรอบตัวเองเอียงไปจากแกนตั้งฉากระนาบวงโคจรเป็นมุม 23.44 องศา ทำให้แต่ละช่วงของโลกได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์แตกต่างกัน เป็นสาเหตุให้เกิดฤดูกาลต่างๆ โลกมีดวงจันทร์เป็นบริวารหนึ่งดวง พื้นผิวของโลกส่วนใหญ่เป็นมหาสมุทร คิดเป็น 3 ใน 4 ส่วน หรือ70%ของพื้นที่ทั้งหมด จึงได้ฉายาว่าดาวเคราะห์แห่งพื้นน้ำ บรรยากาศของโลกประกอบด้วยไนโตรเจน 77% ออกซิเจน 21% ที่เหลือเป็นอาร์กอน คาร์บอนไดออกไซด์ และน้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ช่วยในการกักเก็บความร้อนไว้ภายใต้ชั้นบรรยากาศ โดยอาศัยภาวะเรือนกระจก ทำให้โลกมีความอบอุ่นไม่หนาวเย็นจนเกินไป อย่างไรก็ตาม ถ้าปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นมาก ก็จะทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน ซึ่งอาจส่งผลต่อสิ่งมีชีวิต ทำให้ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ ดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 4 มีขนาดเล็กกว่าโลกประมาณครึ่งหนึ่ง พื้นผิวปกคลุมไปด้วยฝุ่นของสนิมเหล็ก เมื่อมองจากโลกจึงปรากฏเป็นสีแดง จึงได้รับฉายาว่าดาวเคราะห์แดง มีสภาพคล้ายกับทะเลทราย แต่มีอุณหภูมิต่ำ บริเวณขั้วดาวมีน้ำแข็งอยู่จำนวนมาก เป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่มีความเป็นไปได้ที่จะพบสิ่งมีชีวิตมากที่สุด ดาวอังคารมีแกนหมุนรอบตัวเองเอียงไปจากแกนตั้งฉากระนาบวงโคจรเป็นมุม 25.2 องศา จึงอาจมีการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลคล้ายโลก แต่อย่างไรก็ดี วงโคจรของดาวอังคารค่อนข้างรี เมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างระยะห่างจากดวงอาทิตย์ในแต่ละช่วง ซึ่งอาจส่งผลต่อสภาพอากาศเช่นกัน ดาวอังคารมีคาบวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ 687 วัน หมุนรอบตัวเองใช้เวลา 24.6 ชั่วโมง และมีดวงจันทร์เป็นบริวาร 2 ดวง ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 6 และเป็นดาวเคราะห์แก๊สยักษ์ที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ในระบบสุริยะ มีระยะห่างจากโลกประมาณ 1,283 ล้านกิโลเมตร ดาวเสาร์ล้อมรอบด้วยวงแหวนแบน ดาวเสาร์ใช้เวลาในการหมุนรอบตัวเอง 10.7 ชั่วโมง และใช้เวลาในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ 29.42 ปี และมีแกนหมุนรอบตัวเองเอียงไปจากแกนตั้งฉากระนาบวงโคจรเป็นมุม 26.73 องศา ใกล้เคียงกับแกนเอียงของโลก จึงคาดว่าดาวเสาร์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลคล้ายกับโลก ดาวเสาร์มีดวงจันทร์ที่ได้รับการยืนยันแล้วทั้งหมด 82 ดวง มีขนาดเล็กสุดประมาณ 300 เมตร และใหญ่ที่สุดประมาณ 5,000 กิโลเมตร โดยมีดวงจันทร์ 2 ดวงที่มีความน่าสนใจ เนื่องจากมีสภาพแวดล้อมที่อาจเอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ได้แก่ ไททัน และเอนเซลาดัส วงแหวนของดาวเสาร์เกิดจากเศษซากที่แตกสลายของดาวหาง ดาวเคราะห์น้อย และดวงจันทร์ แล้วถูกแรงโน้มถ่วงดึงดูดเอาไว้ ประกอบด้วยน้ำแข็ง หิน และเศษฝุ่นนับพันล้านก้อน มีขนาดเท่าก้อนกรวดไปจนถึงขนาดเท่าบ้านหรือภูเขา โดยวงแหวนทั้งหมดมีขนาดความกว้างเฉลี่ย 282,000 กิโลเมตร และวงแหวนหลักมีความหนาประมาณ 10 เมตร วงแหวนรอบดาวเสาร์มีหลายชั้น และแต่ละชั้นโคจรด้วยความเร็วที่แตกต่างกัน เมื่อมองจากโลกจะเห็นระนาบวงแหวนเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆ โดยทุก 15 ปี ระนาบของวงแหวนจะอยู่ในแนวเล็งของโลกพอดี และเนื่องจากวงแหวนหลักมีความหนาเฉลี่ยเพียง 10 เมตร ซึ่งนับว่าบางมากเมื่อเทียบกับความกว้าง ทำให้เมื่อสังเกตการณ์จากโลกจะมองเห็นดาวเสาร์ไร้วงแหวน
ดาวยูเรนัส ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 7 และมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ในระบบสุริยะ มีลักษณะปรากฏเป็นสีน้ำเงินอมเขียว เกิดจากชั้นบรรยากาศมีองค์ประกอบของแก๊สมีเทนที่ดูดกลืนแสงสีแดงเอาไว้ แล้วสะท้อนแสงสีน้ำเงินกับสีเขียวออกมา เป็นดาวเคราะห์แก๊สที่มีอุณหภูมิต่ำและกระแสลมพัดแรง นอกจากนี้แกนหมุนของดาวยูเรนัสเอียงเกือบขนานกับระนาบวงโคจร จึงปรากฏคล้ายกับดาวเคราะห์ที่กำลังกลิ้งรอบดวงอาทิตย์ ดาวยูเรนัสมีคาบวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ 84.01 ปี หมุนรอบตัวเองใช้เวลา 17.2 ชั่วโมง มีดวงจันทร์เป็นบริวาร 27 ดวง วงแหวนของดาวยูเรนัสแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มหลักคือ กลุ่มวงใน หรือกลุ่มที่อยู่ใกล้ตัวดาว ประกอบด้วยวงแหวนบางๆ 9 วง มีสีเทาเข้ม ความหนาเฉลี่ยประมาณ 10 กิโลเมตร และกลุ่มวงนอก เป็นวงแหวนฝุ่นฟุ้งกระจาย สังเกตได้ยากมาก วงในสุดมีสีแดง และวงนอกสุดมีสีฟ้า ดาวเนปจูน ดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์ลำดับสุดท้ายในระบบสุริยะ องค์ประกอบคล้ายกับดาวยูเรนัส แต่มีความหนาแน่นสูงกว่า จึงปรากฏเป็นสีน้ำเงินที่เข้มกว่า และเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์มากที่สุด จึงมีสภาพที่หนาวเย็นสุดขั้ว และมีลมแรงระดับความเร็วเหนือเสียง ดาวเนปจูนมีคาบวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ 164.79 ปี และหมุนรอบตัวเองใช้เวลา 16.1 ชั่วโมง ชั้นบรรยากาศของดาวเนปจูนมีองค์ประกอบคล้ายกับดาวยูเรนัส บนชั้นบรรยากาศมักพบจุดมืดใหญ่ ซึ่งเป็นพายุขนาดใหญ่เกือบเท่ากับโลก กระแสลมรอบๆมีอัตราเร็วสูงถึง 2,100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นับเป็นกระแสลมที่รุนแรงที่สุดในระบบสุริยะ และยังมีแถบเมฆสีขาวประกอบด้วยมีเทนแข็งอยู่รอบๆ ดาวเนปจูนมีวงแหวนหลักๆอยู่ประมาณ 5 ชั้น มีความกว้างรวม 21,000 กิโลเมตร แต่ละชั้นมีลักษณะเป็นวงแหวนบางและแคบ
บางชั้นมีสสารเกาะตัวกันเป็นก้อนไม่เป็นวงกลมสม่ำเสมอ เบื้องต้นคาดว่าเกิดจากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ที่อยู่ใกล้กับวงแหวนชั้นดังกล่าว สารบริเวณนั้นจึงไม่กระจายตัวอย่างที่ควรจะเป็น ดาวเนปจูนมีดวงจันทร์ที่ยืนยันแล้วทั้งหมด 14 ดวง ดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดมีชื่อว่าไททัน เป็นดวงจันทร์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะที่โคจรรอบดาวเคราะห์ในทิศตรงกันข้ามกับทิศการหมุนรอบตัวเองของดาวเคราะห์ โคจรอยู่ห่างจากดาวเนปจูนประมาณ 355,000 กิโลเมตร ส่วนดาวบริวารที่เหลือส่วนใหญ่จะโคจรอยู่บริเวณรอบๆวงแหวนของดาว และยังมีดวงจันทร์ที่เล็กที่สุดชื่อว่าฮิปโปแคมป์ซึ่งมีขนาดเพียง 34 กิโลเมตร
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้รู้จักลักษณะของดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงไปแล้ว เราพอจะทราบลักษณะที่โดดเด่นของดาวเคราะห์แต่ละดวงกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีใบงานให้นักเรียนได้ทำกัน เพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะ โดยใบงานนักเรียนสามารถดาวน์โหลดได้จาก QR Code หรือว่าจากลิงก์ที่อยู่ข้างใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ